ดังน้อยไปอ่ะดังน้อยไปอ่ะรู้สึกตอนนี้เขารออยู่แล้วขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะเขาพร้อมแล้วนะคะกับหนุ่ม jack เมธัสตรีรัตนวารีศิลป์หรือว่า jack AF ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วย
สวัสดีครับ อ่ะ มาร้องเพลงกันดีกว่า ใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ มา จะปล่อยเธอให้สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนไม่เดือดไม่ร้อนไม่นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนก็มีฉันมีเธอหลับฝันได้อุณหภูมิที่ผ่อนคลาย จะหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาวก็อยากจะแทนไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหนอ่ะให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันถอดชุดเพื่อรุ่งเพื่อรังได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมแต่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดี อ่ะ ฉันอยากให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้ เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอต้องฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลิน ไปกับฉันถอดชุดเพื่อรุ่งเพื่อรังได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมแต่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เธอกลับมาจากฝันดี อ่ะ ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดี ที่อยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน คนที่เดินอยู่แถวนี้นะครับเดินก็มาร้องเพลงกันเลยก็ได้นะครับผมส่วนใครที่อยู่ข้างหน้าขอเสียงอีกทีได้ไหม มา ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตากฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันถ้าจะรู้เพราะเราไม่ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมถ้าป่วยก็คงหายดี เหนื่อยก็คงหายดี เมื่อกลับมาจากฝันดี คุณครับ
โอ้โห
สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณแจ็คนะขอเรียกคุณแจ็ค AF4 ละกันนะคะ
ครับ
ซึ่งก่อนที่เราจะมาเล่นเกมกันในวันนี้นะ เดี๋ยวก่อนเราถามถึงผลงานของคุณแจ็คก่อนดีกว่าว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
ครับผมก็ตอนนี้นะครับมีละครอยู่ทั้งหมด2เรื่องนะครับเรื่องแรกกำลัง on air อยู่เลยนะครับผมชื่อเรื่องมหาชนชาวแฟลตนะครับออกอากาศทุกวันอาทิตย์บ่าย
ค่ะ
2:30 นนะครับทางช่อง 3 ครับ
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องก็ชื่อเรื่องทัดดาวบุษยาครับอันนี้เป็นทัดดาวบุษยาเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมกำลังจะ on air เหมือนกันครับกำลังถ่ายทำอยู่ on air ทางช่อง 3 นะครับยังไงลองติดตามน่าจะมาปีหน้านี่แหละครับ
โอ้เชื่อได้ว่าแฟนคลับต้องติดตามอย่างแน่นอนเลยนะคะ และสำหรับเรื่องของเพลงดีกว่าค่ะ เพลงของวงเฉลียง ชอบเพลงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
ชอบครับชอบเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ
อืม อ๋อนะคะที่นำมา cover ใหม่นะคะซึ่งคุณบอยร้องได้เพราะมากๆเลย
ครับผม ชอบครับชอบมากเพลงนี้ก็
เออชอบด้วย
มันเป็นเหมือนเพลงที่แบบว่าเปรียบเทียบ
อืม
ความรักกับดวงดาวครับว่าการที่เรา รักกันก็คือเหมือนโคจรรอบกันแล้วก็เราก็ยังรักตัวเองอยู่ด้วยก็คือเรายังหมุนรอบตัวเองดำเนินชีวิตไปทุกๆวันอยู่ด้วยครับ
ค่ะ โอ้โห นี่ให้นิยามความรักด้วยนะคะ แสดงว่าต้องไปดูละครเวทีเรื่อง The Legend of ไร่ขายฝันมาแล้ว
ใช่ครับผม
รู้สึกยังไงประทับใจยังไงบ้างคะ
ชอบมากนะครับละครเรื่องนี้แบบว่าดูไปแล้ว
ค่ะ
มีข้อคิดต่างๆแฝงอยู่เยอะมากเลยนะครับถ้าคนที่ไปดูแล้วก็จะได้แบบข้อคิดกลับมาบ้านหรือว่าได้แรงบันดาลใจไปทำตามความฝันแล้วก็
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังจะได้ความสนุกอีกมีมุกตลกแบบแฝงอยู่เยอะเหมือนกันครับ
นะคะก็เชื่อได้ว่านะคะแฟนคลับก็คงจะต้องไปดูกันแล้วนะคะแล้วก็วันนี้นะชาอังกฤษแท้นะคะตาทีเบรกเขานำบัตรมาแจกกันด้วยและที่สำคัญมีการประมูลด้วย
ดีเลยครับมาเลยดีกว่า
นะคะแล้ววันนี้คุณแจ็คต้องมาช่วยออนเนี่ยเป็นกรรมการตัดสินในการประมูลบัตรกันด้วย
ยินดีครับมาเลยครับ
โอเคค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะออนมีของรางวัลพิเศษ
ครับผม
ซึ่งจะมาแจกกันนะคะกับท่านไหนนะคะที่อยากจะได้นะคะตอนนี้ละกันเกมง่ายๆเลยนะคะออนจะแจกเป็น บัตรเซเว่น Value Card นะคะมูลค่า 250 บาทจำนวน 10 ใบด้วยกันนะคะซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดใครที่อยากได้เรียนเชิญเลยดีกว่าบนเวทีเลยละกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้บัตรเซเว่น Value Card 10 ใบนะคะโอ้โห รู้สึกว่าจะเขินกันได้สัมผัสคุณแจ็คใกล้ๆอย่างนี้เลยนะขึ้นมาบนเวทีนี่ใกล้ๆแบบนี้เลยนะอ้าวเร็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 ว10 ใบแจกเลยนะคะฟรีเลยกันทีเดียวมาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 
ครับผม โอ้ย มาเลย 10 ใบเท่านั้นนะครับมาก่อนได้ก่อนนะ